สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับเจอกันกับผมและเช่นเคยครับทุกคนครับสุดสัปดาห์นี้ไม่ต้องรอนานแล้วนะเกมการแข่งขันสนามที่ 12 ซึ่งจะเป็นสนามปิดท้ายก่อนที่จะปิดพักครึ่งฤดูกาลกันไปก็คือจะพักยาวไปประมาณ 4 สัปดาห์ก็ตีประมาณ 1 เดือนนะครับนั่นก็คือเบอร์โนเซอร์กิตสาธารณรัฐเช็กครับผมจะโพสต์นะครับเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันข้อมูลอะไรที่น่าสนใจในเช่นเคยนะครับจะโพสต์ไว้ในหน้าชุมชนที่ YouTube ตรงนี้แล้วก็ใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP ผมจะโพสต์ปักหมุดกันเพื่อนๆก็แคปหน้าจอบันทึกหรือว่าแชร์ไปนะครับให้กับเพื่อนๆคอเดียวกันเนี่ยได้ทราบก็จะดีมากนะครับทุกคนเอานะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราจั่วหัวกันมาจะพูดถึงประเด็นของโค้ง1เจ้าปัญหาซึ่งตามจริงแล้วการแข่งขันในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้มันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะฮะที่แบบว่าชวนให้ต้องเล่าต้องอะไรแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีประเด็นที่แบบว่าฮอตฮิตเท่ากับไอ้เจ้าโค้งที่1เพราะว่านักแข่งเนี่ยไปพลาดที่นี่กันโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับกลายเป็นจุดเปลี่ยน บางคนเนี่ยทำผลงานมาได้อย่างดีเลยนะฮะกำลังจะมีโพเดียมแล้วอย่างเงี้ยก็มาหลุดมาพลาดที่ตรงนี้แล้วก็จะมีทฤษฎีมีมากมายหลายความคิดเห็นนะครับที่มองกันเข้าไปว่าเอ๊ะทำไมนะครับมันถึงเกิดเป็นข้อผิดพลาดตรงนี้กันได้เรื่องของดินฟ้าอากาศมันก็ยังคงฝนไม่ตกไม่ใช่หรอนะครับในวันอาทิตย์เนี่ยตอนแรกเราอาจจะมองว่าเกมมันอาจจะเปลี่ยนอาจจะพลิกเพราะว่าฝนอาจจะมาสร้างสถานการณ์นะฮะแต่พอเอาจริงๆแล้วแดดเปรี้ยงๆเลยแล้วทุกคนก็เอายางสลิกลงไปกดแต่กลายเป็นว่าการแข่งขันดำเนินไป ในช่วงเลยครึ่งเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่านักแข่งเนี่ยทยอยล้มกันไปหลายคนกันเลยทีเดียวนะครับล้มแบบว่าต่อเนื่องรัวๆกันไปเนี่ยอย่างช่วงแรกก็จะมีเปโดร อคอสตากับทางลอเรนโซ ซอโดลีนะครับแล้วก็มิเกล โอลิเวล่าแต่ส่วนของซอโดลีนั้นก็ กลับเข้าสู่การแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ก่อนที่จะมาล้มที่หลัง นะฮะโค้งที่1เดี๋ยวทุกคนนะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์เนี่ยเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่ามันเป็น layout ยังไงทำไมไอ้โค้งเนี่ยมันถึงมีปัญหากัน คือโค้งที่1เป็นโค้ง1ใน3ของโค้งขวาครับ สนามเนี่ย layout เนี่ยมันจะวิ่งโค้งมันจะมี13โค้ง10โค้งเนี่ยเป็นโค้งซ้ายหมดเลยครับ แล้วทีนี้โค้งที่1โค้งที่3แล้วก็โค้งที่11อันนี้เนี่ยเป็นโค้งขวา แสดงว่านะครับแก้มยางด้านซ้ายเนี่ย จะต้องถูกใช้งานอย่างหนักหน่วงอย่างรุนแรงอุณหภูมิมันจะสูงเลยใช่ไหมฮะแล้วยางด้านขวาเนี่ยนานๆมันจะใช้ทีมันก็จะมีความแปรผันกัน แน่นอนว่าแก้มยางมันไม่ได้มีระดับ compound ที่เหมือนกันนะครับทุกคนการดีไซน์ยางของมิชลินเนี่ยอย่างสนามไหนที่มันเป็นแบบนี้แสดงว่าแก้มยางด้านซ้ายเนี่ยมันก็ต้องแบบว่ามีคุณลักษณะพิเศษนะครับที่สามารถจะต้องรับแรงรับความร้อนรับมีความถึกความทนกว่าด้านขวานั่นเองอันนี้ก็จะต้องเข้าใจตรงกันแต่ถ้าสนามไหนที่โค้งมัน balance กันอาจจะห่างกันประมาณ2โค้งเนี่ยสมมุติว่าโค้งซ้าย5โค้งขวา7แบบเนี้ยอันนี้อาจจะใช้ยางแบบว่า ความแข็งความอ่อนหรือว่าระดับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเทียบเท่ากันทั้งซ้ายทั้งขวาได้แต่ถ้ามันห่างกันแบบนี้จะต้องใช้อีกแบบนึงสนามอื่นก็เป็นเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่ใน Sachsenring ตรงนี้ นะฮะแล้วนะครับโค้ง ซ้ายก็จะเยอะโค้งขวาก็จะน้อยแล้วโค้งขวาที่มีปัญหาคือโค้งที่15เนี่ย แล้วนะครับที่นี่นะฮะเป็นโค้งที่จะต้องเบรกหนักที่สุดของสนาม คือสนามนี้เป็นสนามความเร็วสูงโค้งความเร็วสูงหลายจุดก็จริงครับระดับกลางระดับสูงหลายจุดแต่นะครับถ้าจะมองว่าจุดไหนเบรกหนักสุดมันเป็นจุดนี้ครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีระยะห่างเป็นทางตรงเนี่ยประมาณ700เมตร ตั้งแต่โค้งสุดท้ายโค้งที่13เนี่ยนะครับบิดมาจนถึงโค้งที่1ระยะทาง700เมตรเนี่ย ใช้ความเร็วเนี่ยประมาณ300ถึง305แล้วกันแต่ถัวเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้วัดจากแห้งๆนะไม่ได้วัดจากตอนเปียกนะครับ นะครับเป็นจุดที่ จะต้องเบรกความเร็วที่300เนี่ยให้เหลือประมาณสัก60กว่า ก็ถือว่าโอ้หนักอยู่นะครับหนักอยู่ แล้ว ที่นี่นะครับก่อนที่จะไปลงในโค้งที่1เนี่ยลงเนินมา คือคุณมา300แล้วคุณจะต้องเบรกให้เหลือ60กว่าเนี่ยคุณไม่ได้เบรกในพื้นที่มันราบเรียบนะครับมันเป็นแอ่งเนินลงมา มันเป็นเนินลงมาครับ แล้ว มันก็จะเป็นคล้ายๆเป็นชิเคนพอดี เนี่ยตรงนั้นนะฮะนี่ก็คือเป็น ความพิเศษของมันตามจริงโค้งที่เป็นโค้งขวาเนี่ยมีอยู่3จุดเนี่ยถ้าเป็นโค้งที่3เนี่ยโอเคนะครับมันรองรับแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับ มาปุ๊บผ่านชิเคนผ่านอะไรมานะครับ1 2 3เนี่ยมันไม่น่าจะมีผลอะไร โค้งซ้ายที่เป็นโค้งที่3นะ แล้วก็โค้งขวาขออภัยแล้วโค้งขวาที่เป็นโค้งที่11อันนี้นะครับเอ๊ะทำไมมองว่าน่ากลัวทำไมถึงไม่มีใครค่อยไปตรงนั้นทำไมมันไม่เป็นปัญหาอาจจะเป็นเพราะว่าแบบนี้ครับก็คือ ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นโค้งความเร็วสูง โค้งความเร็วสูงอยู่นะฮะทุกคนแต่มันเรื่องของการเบรกเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะ มันไม่ได้หนักไงมันเป็นแบบว่าไหลยาวมันอาจจะลงไปก็จริงนะครับแต่มันพุ่งลงไปได้เลยแต่เจ้าโค้งที่1เนี่ยนะครับมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง มันจะเป็นลงเนินมาปุ๊บแล้วคุณไม่ใช่ว่าไหลยาวต่อเนื่องนะฮะลงมาปุ๊บมันต้องเข้าสู่ โค้งต่อเนื่องที่เคนต่อเนื่องอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นบริบทหนึ่ง ก็เลยทำให้ ในความมีความยาก นะฮะ <coughs> ทีนี้นะครับ ส่วนของนักแข่งเนี่ยเขาก็อาจจะมองไปอีกรูปแบบหนึ่ง แน่นอนเขาเป็นคนขับนะครับเขาก็ต้องสื่อสารออกมาในสิ่งที่เขารับรู้เขารู้สึกตรงนั้น แต่ส่วนของผมนะครับที่ไม่มีประสบการณ์ในการขับรถ MotoGP หรอกแล้วผมก็มั่นใจว่า <laughs> ทุกๆท่านที่ดูกันมาคุยกันอยู่เนี่ยไม่มีใครเคยขับรถแข่ง MotoGP หรอกแต่นะครับเราจะเอาประเด็นนี้มาหักล้างกันมันก็ไม่ถูกต้องนัก ผมพูดเผื่อไว้ว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าโหรู้ดีจังว่ารู้ยังดียังกับไปเคยไปขับอย่างเงี้ยผมไม่ได้อยากได้ยินความคิดเห็นแนวนี้ครับผมมองว่า มันค่อนข้างไร้สาระเอาเป็นว่าเรามีข้อมูลให้อ่านให้ศึกษา จากคนนั้นคนนี้ที่เขาเคยขับเขาก็จะเล่าจากข้อมูลตรงนั้นตรงนี้ที่ถ้าไม่ขี้เกียจเราก็เข้าไปดูสามารถที่จะ เอาตรงนั้นมาวิเคราะห์ในมุมมองของเราได้ผมถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ถูกที่ผิดอะไรนะครับ อันนั้นก็คือเราคุยกันแบบไม่ใช่แบบกำปั้นทุบดิน ถ้าอยู่ๆมาบอกว่าทำไมรู้ว่าพี่เคยไปขับเหรอถ้าแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เหมือนกำปั้นทุบดินเลยเหมือนไม่ให้เราต้องไปต่ออะไรเลยนะดังนั้นก็คือ คงจะไม่มีในที่นี่นะครับเกลียนน่าจะไปที่อื่นกันหมดแล้วล่ะ <laughs> เอาละฮะ จะพูดถึงมุมมองของตัวเองด้วยนะครับมุมมองของนักแข่งดิกเกียร์ก็มาพลาดที่นี่ ดิกเกียร์กับทางเบเชกี้เนี่ยนะครับก็ เรียกว่าอยู่ในบนโพเดียมนะฮะแล้วก็โค้งที่หนึ่งนี่แหละเอาไปกินครับ ดิกเกียร์บอกนะครับว่าผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดใหญ่โตเลยนะ ก็คือ ผมก็ เบรกเนี่ยให้มันช้ากว่าเดิมเนี่ยประมาณ5เมตร บางคนอาจจะบอกว่ามันรู้ได้ยังไง5เมตรแหมข้อมูลมันบอกหมดนั่นแหละฮะทุกคน <laughs> เรื่องแค่นี้ ผมเบรกให้ช้าหมายถึงว่าอาจจะว่าไหลลึกนะครับยกลึกหน่อยนึง5เมตรมันไกลแค่ไหนนะครับเมื่อเทียบกับรถแข่งเนี่ย มันประมาณ3คันรถแล้วกันตีไว้ คร่าวๆประมาณนี้3คันรถ นะฮะผมเบรกช้ากว่าเดิมประมาณ5เมตร แล้วก็ ผมเอียงนะครับเอียงตัวเนี่ย มากกว่าเดิมประมาณ 2-3 องศา นะครับก็จะคิดประมาณนั้น แต่ก็มองว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าข้อผิดพลาดตรงนี้ที่เกิดขึ้นเขาก็บอกว่า ก็โอเคก็พอใจแล้วนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยผมก็สามารถที่จะผลักดันตัวเองจนนะครับระยะห่างระหว่างผมกับมาร์คเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าไกลห่างกันมากมายนักในตอนนั้น ผมยอมที่จะพลาดแบบนี้ดีกว่าให้ผมไปวิ่งอยู่อันดับที่15เขาบอกแบบนี้ฮะ เอาละ ทีนี้นะครับบอกว่าไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดเยอะแยะก็แค่เบรกให้มัน มากกว่าเดิมจากรอบที่แล้วเนี่ย นี่ฮะ อันนี้ก็คือมองว่าเอ้าทำไมคุณไม่ทำแบบเดิมล่ะ เอ๊ะทำไมคุณ เคยเบรกนะครับเร็วกว่านี้ทำไมคุณเบรกช้ากว่า5เมตรถ้าเบรกช้ากว่า5เมตรมันก็ตีเป็นเศษเสี้ยววินาทีเนาะ หรือทำไมคุณเอียงตัวมากกว่าเดิม ในโมเมนต์ในจังหวะนั้นน่ะมันคนในมุมมองของคนขับนี่ก็คงจะประมาณว่าเขาคงคิดว่ามันไม่ใช่ระยะที่มันมากมายอะไรไม่น่าจะมีผลแตกต่างใช่ไหมครับแต่สุดท้ายมันก็เกิดเป็นความแตกต่างขึ้นจนได้ นะครับ นักแข่งหลายคนก็บอกนะครับว่าโค้งที่1ก็เป็นโค้งอันตราย ก็คืออย่างที่ผมอธิบายไปนะครับว่า layout มันมาแบบไหนยังไง แล้วก็เรื่องของการแตะเบรกของการใช้เบรกถ้าเกิดว่าคุณกะจังหวะเบรกได้พลาดหรือว่าได้ไม่ลงตัวสักเท่าไหร่อย่างเงี้ย ที่นี่ก็พร้อมที่จะพาคุณวิจัยกรวดได้เหมือนกัน นะ ในส่วนของโยฮันซาโก้นะครับ ก็บอกนะครับหรือแม้กระทั่งมาโกเบเชกี้เนี่ย ก็จะพูดถึงเรื่องของอุณหภูมิยางละ อันนี้ก็คือที่ผมเอา layout มาเล่าให้ฟังนะฮะว่า ยางแก้มซ้ายมันจะถูกใช้งานยางแก้มซ้ายมันจะร้อน จัด ก็คือตั้งแต่โค้งที่ 4 5 6 7 8 9 10 7 โค้งนะครับที่เอียงซ้ายเอียงซ้ายเอียงซ้ายตลอดเลยนั่นหมายความว่าตอนนั้นแก้มยางด้านขวาจะเย็น เพราะว่าไม่ได้ถูกใช้งาน แล้วก็จะมาใช้งานในโค้งที่ 11 เป็นโค้งขวาเข้าปลื้ดแล้วก็ออกแล้วก็จะต้องไหลต่อพอไหลต่อเสร็จปุ๊บก็จะเป็นโค้งความเร็วสูงโค้งซ้ายนะครับในโค้งที่ 12 อันนี้ก็จะยิ่งเป็นการเพิ่มอุณหภูมิของยางอย่างหนักเลยนะครับในโค้งที่ 12 เนี่ยแล้วก็ต่อเนื่องที่โค้งที่อาจจะเป็นไม่ใช่โค้งความเร็วต่ำแน่แม้ว่าจะดันเนินก็ตามในโค้งที่ 13นะซึ่งเป็นโค้งซ้ายอันนี้ก็ยังคงบดยางแก้มยางด้านซ้ายอยู่นั่นหมายความว่า ด้านขวามันก็จะมีเวลาได้เย็นอยู่นิดนึงนะครับแทบจะนิดเดียวใน โค้งเดียวโค้งที่ 11 หลังจากนั้นมันก็จะต้องมาเตรียมนะครับสู่การเบรกหนัก ในโค้งที่ 1 ซึ่งเป็นโค้งเจ้าปัญหาเนี่ย ในอุณหภูมิที่มัน เรียกว่า คุณจะต้องปรับตัวกันให้ได้ทั้งยางหน้ายางหลัง ตรงนี้นะครับซาโก้มองว่า มันอาจจะเป็นในส่วนของ เรื่องของอุณหภูมินะฮะที่ทำให้ ยางเนี่ยนะครับ การยึดเกาะต่างๆมันก็มีผล นะครับความคิดเห็นของซาโก้ของเบเจกี้จะออกแนวนั้น คนที่ไม่ได้พลาดล้มในการแข่งขันแต่ก็ไปพลาดก่อนหน้านั้นนะครับเฟอร์มิน เดแกรก็ให้ข้อคิดเห็นไว้ที่น่าสนใจก็คือเฟอร์มินก็จะบอกแนวนี้แหละฮะว่า เนี่ยผมเนี่ยก็ไปพลาดนะครับในช่วงซ้อมนะในโค้งที่1เนี่ย ผมไปพลาดแล้วผมรู้ว่าผมพลาดเพราะว่าอะไรเพราะว่า ยางในตอนนั้นอุณหภูมิเนี่ยมันจะไม่ 100% เพราะว่า ยางมันไม่ได้ใช้งานมาใช่ไหมฮะคุณใช้แต่ซ้ายซ้ายซ้ายมาตลอดเนี่ย ดังนั้นมันจะมีความต่างระหว่างซ้ายกับขวาอยู่เนี่ยนะมันจะมีความ sensitive นะครับในส่วนของแก้มยางเนี่ย แล้วทีนี้คุณจะรู้สึกได้นะครับว่า ยางไม่ว่าจะเป็นทั้งล้อหลังด้วยนะครับ มันก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีแรงผลักดันที่เหมือนจะทำให้เราลื่นนั่นแหละง่ายๆนะฮะ มันจะมีแรงเบี่ยงแรงอะไรตรงนั้นคุณจะรับรู้ได้ ดังนั้นพอถึงตอนวันที่แข่งขันเนี่ยผมรู้จุดนี้ดีผมก็เลยไม่เสี่ยงแล้วล่ะ เหมือนประมาณว่าเฟอร์มินเขาอาจจะใส่มาจนแบบว่ารู้ limit ของเขาแล้วว่าเขาไปได้ประมาณไหนนะฮะในช่วงซ้อมเนี่ยพอตอนการแข่งขันจริงเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ผลักดันแบบว่าเต็มที่สุดท้ายก็เลยเป็นหนึ่งในนักแข่ง1 ใน 10 คนนะครับที่อยู่รอดปลอดภัยในคันที่ 5 ได้ นะครับนั่นแหละ คือหลายครั้งนะครับที่เราจะได้ฟังความคิดเห็นของนักแข่งไม่ว่านักแข่งคนนั้นจะเป็นนักแข่งระดับท็อปหรือระดับไหนก็ตามมันจะมีอยู่คำหนึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับเวลาเกิดเหตุแล้วเนี่ย จะมีคำพูดแบบนี้มาผมย้ำนะครับว่ามีแทบจะทุกคนนะแต่ผมจะไม่บอกว่าเป็นใครผมกล้าฟันธงได้ว่า แทบทุกคนจะเคยพูดประโยคนี้ว่า ผมก็ทำเหมือนกับที่ผ่านมาตลอดนะ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดพลาดนะ ผมเบรกเท่านี้ผมเอียงเท่านั้นเท่านี้ต่างๆคือมันจะอยู่ประมาณเนี้ย อันนี้อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะไปงัดกับนักแข่งนะแต่มุมมองของเราคนดูแล้วก็มุมมองของนักวิเคราะห์ ผมมองแบบนี้ โอเคนะครับ คุณเป็นคนขับคุณก็จะต้องบอกว่าก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับแต่คุณจะต้องเอาเรื่องของยางมาคิดนะฮะ อย่างอื่นมันไม่ได้สึกหรอไปนะครับ อย่างอื่น อาจจะมีอิเล็กทรอนิกส์บ้างที่มันอาจจะทำงานเพี้ยนแต่มันไม่ได้ไปสัมผัสกับอะไรมันไม่ได้มีอายุการใช้งานอะไรของมัน อย่างอื่นนะมันอยู่ที่ว่าน้ำหนักมือคุณ dynamic ในการแตะเบรกแตะคลัตช์ในการเปลี่ยนเกียร์การ change เกียร์การเอียงการอะไรแต่ยางเนี่ยมันเป็นจุดเดียวนะครับที่มันมีอายุการใช้งาน โอเคละคุณอาจจะ ทำแบบเดิมมาตั้งแต่รอบที่5 6 7 8 9ยางมันจะเป็นอีกแบบนึงความเห็นส่วนตัวผมแบบนั้นผมคิดแบบนั้นยางจะเป็นอีกสภาพหนึ่งตอนที่รอบที่5รอบแรกแต่5รอบหลังที่คุณมาพลาดเนี่ยคุณว่ายางมันเท่าเดิมไหม มันไม่เท่าเดิมนะ ยางมันเปลี่ยนไปแล้วพอยางมันเปลี่ยนไปก็จะต้อง มาเข้าสมการนี้ว่า เอ้าถ้ายางมันไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ยนะฮะระดับการยึดเกาะมันก็อาจจะหายไปอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเทียบกับไอ้10รอบที่คุณบอกว่าคุณก็ทำเหมือนเดิมแล้ววิธีการทำยังทำเหมือนเดิมแต่ยางไม่เหมือนเดิมแล้วนะอันนี้มันย้อนแย้งกันอยู่ ย้ำนะครับว่าผมไม่ได้จะมางัดอะไรกันนักแข่งเพียงแต่ว่าเราเอาเหตุผลเนี่ยมาลองแลกเปลี่ยนกันดูสิฮะมุมมองของผมมีแบบนี้ฮะ ก็คือ โอเคละ คุณอาจจะแบบว่าไม่ได้ทำอะไรที่มันแตกต่างกันไปมากนะก็จริงแต่ผมว่าบางทีมันก็จำเป็นก็สมควรที่จะทำนะ ในเมื่อยางมันอาจจะไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ สมมุติว่าคุณเคยเบรกประมาณนี้ผมเคยเบรกระยะเนี้ย ผมเคยเบรกที่ความเร็ว305อย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ตอนนั้นเนี่ย เบรกรอบที่4โอเคไม่เป็นไร5ก็ไม่เป็นไร6ก็ไม่เป็นไร พอมารอบที่10 15มาเบรกเท่าเดิมที่ความเร็ว305แล้วแต่เบรกปุ๊บประมาณนี้ เอ๊ะทำไมมันรู้สึกว่ามัน ไอ้นี่แล้วนะฮะนั่นก็คือสัญญาณเตือนถ้ามันเตือนมันจะเป็นเรื่องที่ดี นะครับถ้ามันเตือนเนี่ยมันก็จะทำให้คุณแบบว่าหยุดยั้งได้ว่าเฮ้ย แสดงว่า เราจะไปทำแบบเดิมไม่ได้แล้วนี่หว่าใช่ไหมใช่ครับคุณจะทำแบบเดิมไม่ได้แล้วนั่นหมายความว่ามันส่งสัญญาณแล้วล้อหลังมันดิ้นแล้วหรือว่าล้อหน้ามันเวลาคุณแตะเบรกเนี่ยมันจะเริ่มดิ้นแล้ว ใช่ไหม คุณก็อาจจะต้องแบบว่าลดเหลือ302 303ในการที่จะเบรกอะไรประมาณนั้นเอาหรือแม้กระทั่งคุณแตะเบรกอันนี้มันอาจจะไม่มีตัวเลขอะไรแต่มันต้องอาศัยประสบการณ์ความเก่าเกมของคุณเอง เช่นนะครับ คุณมารอบที่5คุณแตะเบรกประมาณนี้ปึ๊บ แต่ถ้าคุณมารอบที่15เนี่ย ผมว่าบางทีมันจะไปแตะเท่าเดิมก็ไม่ได้นะฮะด้วยที่ยางมันจะไม่ไหวแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องแตะให้เบาลงกว่าเดิมไหมอ่ะ หรือ คุณอาจจะต้องแบบว่าเบรกให้เร็วขึ้นไหม เหมือนกับที่ดิกเกียบอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดใหญ่โตนะผมก็ เบรกให้มันแบบว่าช้าคำว่าเบรกให้มันช้านั่นหมายความว่าคุณต้องเบรกหนักถูกไหมครับ อันนี้ พยายามจะคุยบ้านๆสุดแล้ว เบรกให้ช้าหมายถึงว่าจะต้องเบรกหนักหมายถึงว่าคุณจะต้องปล่อยให้รถเนี่ยไหลเข้าไป ได้ระยะนะครับซึ่ง5เมตรเนี่ย แล้วคุณก็แตะแต่ถ้าในแง่ตรงกันข้ามสมมุติว่าถ้าดิกเกีย ไปทำสิ่งตรงกันข้ามคือ เบรกให้เร็วขึ้น5เมตร นั่นหมายความว่า รถเนี่ยมันยังมาไม่ถึงระยะจุดที่เขาจะล้มเนี่ยเขาชิงแตะเบรกไว้ก่อนเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ล้มก็ได้ใครจะไปรู้ หรือแม้กระทั่งองศานะครับที่เรามองไว้ 2-3 องศามันไปมากมายขนาดนั้นเลยเหรอ แหมความเร็วระดับนั้นนะครับมันก็มีผลหมดละถ้าสมมุติว่า เขาอาจจะเอียงประมาณผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะฮะสมมติว่าตีเป็นตัวเลขกลมๆยกตัวอย่างเฉยๆ สมมติว่าเขาเอียงรอบที่แล้วเนี่ย70องศา แต่นะครับสิ่งที่เขาบอกว่าผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดเยอะผมเบรกช้ากว่าเดิม5เมตรผมเอียงมากกว่าเดิมประมาณ 2-3 องศา แสดงว่ารอบที่แล้วเขาเอียง70รอบที่เขาล้มเขาเอียง73ถ้าสมมติเขาทำสิ่งตรงกันข้ามฮะ รอบที่แล้วเขาเอียง70ถ้าเขาเอียงเท่าเดิมหรือเขาอาจจะเอียง ให้มันแบบว่าน้อยลงตัวเลขให้มันสลับกันไปอะไรเงี้ยบางทีมัน <laughs> ไม่ใช่ตัวเลขที่มันมากขึ้นขออภัยฮะ จากที่เคยเอียง70อาจจะเอียง73อย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นแบบไหนล่ะฮะสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ถึงได้บอกไงฮะว่า คือเข้าใจนะครับว่า คุณทำอะไรต่างๆมาคุณก็จะมักจะบอกมีอยู่คำหนึ่งที่บอกมักจะบอกว่าผมก็ทำเหมือนเดิมตลอดทำเหมือนเดิมตลอดเลยอะไรเงี้ย มาคิดดูผมเคยคิดเรื่องนี้หลายครั้งแล้วนะฮะจริงๆแต่ผมไม่เคยเล่าที่ไหนสักทีนึง แต่วันนี้ผมเล่าผมก็ไม่รู้ว่าจะโดนดราม่าหรือเปล่า นะฮะว่าคุณ ไปสอนนักแข่งระดับโลกได้ยังไงไม่ใช่สอนครับแค่เขาเรียกว่าการตั้งข้อสังเกต ผมก็ยังคิดมามุมนี้ตลอดว่ามันจะไปทำแบบเดิมตลอดได้ยังไงว่าในเมื่อยางมันไม่เหมือนเดิมใช่ไหม ดังนั้นเพื่อนๆครับถ้าเห็นด้วยก็ลองว่ากันมาเห็นด้วยเพราะอะไรแต่ถ้าไม่เห็นด้วยหรอก ก็ขอให้เอาเหตุผลมาที่ทำไมถึงไม่เห็นด้วยกับผมประเด็นนี้ว่าการแตะเบรกการทำนู่นทำนี่เนี่ยคุณจะต้องทำรอบที่5กับรอบที่20เนี่ยคุณจะต้องทำเหมือนเดิมเป๊ะๆๆเนี่ยส่วนตัวผมว่าผมไม่เห็นด้วยประเด็นนี้ว่า คุณจะไม่พลิกแพลงเลยเหรอฮะในวันที่ยางมันสึกหรือว่ายางมันการยึดเกาะมันไม่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับรวมทั้งเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของอะไรมันมีผลหมด คุณวิ่งรอบที่5นะครับอุณหภูมิยางของคุณอาจจะอยู่ประมาณนี้ แต่รอบที่20เนี่ย อุณหภูมิมันอาจจะเป็นอีกแบบนึง อย่างเช่นว่า คุณวิ่งไปรอบที่5เนี่ยอาจจะเป็นเมฆอะไรมาบังอยู่ในส่วนหนึ่งอาจทำให้จุดโค้งตรงนี้มันอาจจะเป็นอีกอุณหภูมิหนึ่งมันอาจจะอยู่ประมาณสัก38อย่างเงี้ยนะครับเมฆมันมาบังแต่พอแข่งขันกันไป10กว่ารอบรอบที่20ปรากฏว่าจุดนั้นเมฆมันเคลื่อนไปแล้วนะครับ กลายเป็น37 38ไม่ใช่กลายเป็น45 46มันเพิ่มขึ้นสูงขึ้นตั้ง 4-5 องศาอย่างเงี้ย แล้วนะครับคุณยังจะเบรกแบบเดิมคุณยังจะเอียงตัวแบบเดิมอยู่หรือ ผมว่ามันก็ไม่ใช่แล้วนะคุณก็ต้องพลิกแพลง ผมมั่นใจนะครับว่านักแข่งที่เขาสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับผมว่าเขารู้จักพลิกแพลงนะฮะ เขารู้จักพลิกแพลงว่าโอเคคำว่าพลิกแพลงเนี่ยมันหมายถึงว่ามันมาจากอะไรหนึ่งละมันมาจาก เขาเรียกว่าเก็บอาการของรถด้วยสัญชาตญาณจากร่างกายจากสมองจากความรู้สึกจากฟีลลิ่งของตัวเอง อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับรถกับอะไร ประเด็นได้นะครับ อย่างเช่นที่ผมบอกไปว่าเคยมาตรงนี้แล้ว ถ้ามันส่งสัญญาณเตือนคือคุณโชคดีเฮ้ยมันไม่ไปว่ะแต่ถ้าโชคร้ายคือมันก็จะมีคำพูดนี้ออกมาว่ามันไม่มีสัญญาณเตือนอะไรเลยครับอยู่ๆมันก็ล้มไปเองผมไม่ได้ผิดพลาดเลยผมก็ทำเหมือนรอบที่แล้วผมทำเหมือน 4-5 รอบที่แล้วอย่างเงี้ยนั่นก็คือ ครั้งแรกแล้วก็เจอปุ๊บเลยแต่ถ้าคุณโชคดีก็คือมาปุ๊บแล้วมันเตือนมันชึกนิดนึงเฮ้ย มันชึกแล้วคุณก็ต้องขับไปคุณต้องไปคิดไปว่าเฮ้ยเมื่อกี้นี่กูเบรกเท่าไหร่วะ เมื่อกี้นี่กูเอียงไปเท่าไหร่ไอ้ตรงระยะการเบรกอะไรต่างๆหรือข้อมูลที่เป็น data ออกมามันจะมีขึ้นมาที่แดชบอร์ดสามารถตรวจสอบได้ นะครับ คือถ้าคุณไม่มั่นใจในความรู้สึกของคุณว่าทำไมมันรู้สึกว่าวืด อย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นความรู้สึกแต่ถ้าตัวเลขหน้าจอมันจะบอกหรือแม้กระทั่งอุณหภูมิยาง นะครับอุณหภูมิยางสมมติว่าคุณขับไปอย่างเงี้ยคุณก็ต้องสังเกตว่า รอบที่แล้วนะครับหรือว่า 2-3 รอบที่ผ่านมาเนี่ย อุณหภูมิยางมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะ70กว่าเหรอ75เหรอ นะครับมาอย่างเงี้ยแต่เบรกแต่พอมาถึงตรงนี้นะครับก่อนที่จะเข้าโค้งเนี่ยปรากฏว่าอุณหภูมิยางทำไมมันขึ้นมา85วะ ทำไมมันขึ้นมาสูงกว่าเดิม นั่นหมายความว่าถ้าอุณหภูมิยางถ้ายางมันร้อนขนาดนี้เนี่ยคุณยังจะต้องเบรกเหมือนเดิมไหม คุณยังจะต้องแบบว่าใช้ระยะในการเบรกเนี่ยอยู่ที่จุดเดิมไหมเมื่อเทียบกับตอนอุณหภูมิยาง85รอบนี้กับไอ้70ในรอบที่ผ่านๆมาอะไรเงี้ย เห็นไหมครับนี่เนี่ยเป็นรายละเอียดเชิงลึกเล็กๆน้อยๆนะครับที่บอกว่า ก็ต้องมาแต่นักแข่งมันมีเวลาประมวลผลมีเวลาตัดสินใจแค่เสี้ยววิไอเรานั่งคุยกันข้างนอกเนี่ยเราคุยได้แหละ แต่นักแข่งเนี่ยก้มมองใน ตั้ง มา300 กว่าเนี่ยนะครับแล้วต้องมาตัดสินใจทันทีเลยนะฮะ บางทีแต่เนี่ย ที่ความเร็วเจอลมเจอนู่นเจอนี่เจอเสียงดังเจออะไรต่างๆเนี่ยเป็นในเรื่องของทำไมว่า มันมีคนที่พลาดไม่พลาดคนที่เก่งไม่เก่งบางทีก็อยู่ที่การตัดสินใจตรงนี้อยู่ที่หน้างานอยู่ที่ประสบการณ์อยู่ที่อะไร นะฮะว่าแตะปุ๊บอย่างเงี้ยมันอยู่ขนาดไหนหรือว่าระยะการเบรกเนี่ย มันรู้ได้ยังไงนะครับว่ามันจะต้องเบรกประมาณนี้นั่นก็คือนี่แหละฮะนั่นก็คือเป็นคนเป็นตัวที่จะวัด ว่า คุณ มีความเก๋าเกมขนาดไหนแล้วก็คุณพร้อมที่จะได้รับความสำเร็จหรือเปล่า นะฮะก็เลยเกิดเป็นตรงนั้น ในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในโค้งนี้จวนเมียกับทางไอโอกุระก็ปะทะกันที่นี่ด้วยนะ แต่จวนเมียนั้นไปเจอไอโอกุระกวาดครับ ตอนนั้นโอกุระเนี่ยบอกว่าผมเห็นจวนเมียในบ้านมีหน่อยนึงในโค้งเนี้ยผมก็เลยคิดว่าเอาละได้จังหวะแล้วก็เลยเสียบไปพอเสียบไปแล้วหน้าพับแล้วก็ไปถลายกวาดจวนเมียไป ส่วนเมียก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายก็บอกว่าโอ้นะครับนี่มัน4 ครั้งแล้วครั้งแล้วครั้งเล่านะครับที่ผมมาเจอเหตุการณ์ในแบบนี้ก็ใช่ครับนี่คือสิ่งที่น่าเห็นใจนักแข่งหมายเลข36มากๆเขามีสถิติไม่จบการแข่งขันตั้ง7 ครั้งนะครับในวันอาทิตย์จาก11 สนามเนี่ยรอดไป7อ่ะ ไม่ธรรมดานะแล้ว รอบที่แล้วก็ใครล่ะ เฟอร์มินไปล้มต่อหน้า รอบก่อนหน้านั้นเป็นแจ็คมิลเลอร์โอ้นะครับมากมายก่ายกองนะคู่กรณีไม่ได้ผิดไม่ได้อะไรเลยเข้าใจนะครับว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันซึ่งไอไปกวาดเอา จอห์นเมียก็ไม่ได้รับบทลงโทษอะไรนะ แต่พอมีคนไปถามไอว่าคุณอธิบายได้ไหมว่าโค้งที่1มันเป็นยังไงทำไมมันล้มกันเยอะจัง ไอก็บอกว่า ผมก็เห็นนักแข่งล้มนะครับล้มกันไปพลาดกันไปแต่ผมก็คิดอยู่นะคิดอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันจะต้องระวังมันจะต้องอะไรแล้วล่ะ แต่สุดท้ายก็มันก็หน้ามันก็พับจนได้ ไอก็เลยไม่ตอบนะครับว่ามันเพราะอะไรเอาเป็นว่าผมว่านักแข่งคนอื่นน่าจะรู้แหละแต่ส่วนผมไม่ได้รู้เรื่องนะครับว่ามันมายังไงเป็นประมาณนั้น นะครับเบเชกี้เองก็บอกว่า จะปรับตัวแล้วจะปรับ คือก่อนที่จะพลาดเนี่ยคิดนะครับคิด มันอาจจะมีสัญญาณเตือนมีอะไรทำนองนั้นแหละอย่างที่ผมอธิบายวิเคราะห์ให้ฟังนั่นแหละ ว่าเนี่ย รอบจากนี้ไปเนี่ยผมจะไม่ผลักดันขนาดนี้แล้วล่ะก็คือเหมือนจะประคองเอาอันดับนั่นแหละฮะเพราะว่ามันก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะ จะประคองเอาอันดับ แต่เบเชกี้บอกว่ามันตลกมากๆเลยมันตลกปนเศร้าอะเนาะคือผมกำลังจะคิดจะทำสิ่งนี้แล้วผมก็พลาดเลย คือมันไม่ให้โอกาสมาแก้ตัวเลยฮะ เห็นไหมนักแข่งก็อาจจะสังเกตมาตลอดแล้วฮะว่าอุณหภูมิอย่างที่ผมวิเคราะห์เชิงลึกให้ฟังอ่ะ อุณหภูมิมาประมาณนี้เหรอความร้อนมาประมาณนี้ feeling มันมาอย่างเงี้ย เขาเหมือนเขารู้ตัวเฮ้ยต่อไปกูจะขับแบบเดิมไม่ได้แล้วนะ รอบต่อไปมันต้องลดความดุดันลงจะทำปุ๊บถ้าผ่านรอบนั้นจะได้ผมว่าเบเชกี้น่าจะรอดยาว แต่อย่างที่เขาบอกไปนะฮะมันตลกปนเศร้ามันน่าขำตรงที่ว่า พอคิดได้ปุ๊บอ้าวนะครับพระเจ้าไม่ปราณีแล้วนะครับวิจัยกรวดไป ก็มีใครบาดเจ็บจากการล้มบ้าง ที่ชนกันก็คงจะเป็นไอโอกุระกับทางจอห์นเมียเนาะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะบาดเจ็บอะไรหนักนะฮะ ผมว่าลูก้ามารินี่ไม่ได้ล้มนะครับจบในที่6ด้วยซ้ำนะแต่ การที่แบบว่าเขาบาดเจ็บมาหลายหลายจุดนะไม่ว่าจะเป็นทั้งกระดูกหน้าอกทั้ง ซี่โครงทั้งอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ อันนั้นก็คือยอมรับว่าเจ็บปวดอยู่อเล็กซ์มาเกสก็ไม่เท่าไหร่นะครับมือซ้ายนะฮะไม่เท่าไหร่ อันนี้พวกนี้ไม่ได้ล้มนะพวกนี้ไม่ได้ล้มแต่ส่วนคนที่ล้มก็ ไม่น่าจะมีใครที่เจ็บนอกจากมาร์ค วิยาเลสนะครับซึ่งล้มไปก่อนหน้านั้นนะครับไม่ได้เกี่ยวกับวันอาทิตย์ ท็อปกันนั้นไป เจ็บทั้งมอร์บิเดลี่เลยนะครับยังไม่แน่ใจนะฮะว่าจะยังไงวันนี้ก็วันจันทร์แล้ว ไม่รู้ว่าได้ผ่าตัดหรือเปล่าท็อปกันแต่ถ้าผ่าตัดมานี่จบเลยนะฮะแต่ถ้าแฟรงกี้เนี่ยถ้าไม่ได้ผ่าเนี่ยบางทีก็อาจจะพอฟิตกลับมาทันอยู่หรือเปล่าก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนึง แต่ที่แน่นะครับสนามต่อไปนะครับในอีก 4-5 วันข้างหน้าเราจะเจอกับแชมป์โลกครับฮอเฮมาตินจะกลับมาเจ้าตัว confirm เรียบร้อย นะครับ confirm เรียบร้อยแล้วอ้าวนะฮะก็มารอดูกันนะครับในวันที่รถอาพิเลียกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นแม้เบชกี้จะล้มไปผมยังมองว่าอยู่ขาขึ้นอยู่นะครับมาตินจะกลับมาในช่วงเวลาตรงนี้น่าจะเปลี่ยนแปลงยังไง เกริ่นเป็นน้ำจิ้มให้ฟังยาวหน่อยลึกหน่อยวกไปวนมาน่าจะทำให้ฟังดูสับสนฟังดูงงแต่ด้วยความที่มันเป็น เรื่องราวเชิงการวิเคราะห์เชิงลึกเชิงวิชาการนะฮะแต่ผมก็นำมาคุยในสไตล์บ้านๆของผมเนี่ยไม่รู้จะฟังงงกันหรือเปล่าถ้างงก็ขออภัยด้วยนะครับพยายามเต็มที่แล้วได้แค่นี้แหละเพื่อนๆนะครับมาแลกเปลี่ยนกันที่ว่าโค้งที่หนึ่งนะครับโค้งเจ้าปัญหาที่แซกซันริงเนี่ยมันพลาดมันอะไรกันหนักหนาสาหัสขนาดนี้เนี่ย เป็นไปตามที่ผมเล่าผมวิเคราะห์แต่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงว่ากันมาในคอมเมนต์วันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกับผมได้ใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ